สวัสดีคนดูทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dead by daylight เนาะ วันนี้ก็จะมารีวิว skin ใหม่ของโอนิกิรินะครับผม เอ้ย โอนิอะไรวะ กูลืม โอนิริมสะ เอ้ย ไม่ใช่ ตัวละครที่มีชื่อว่าโอนิกิรินะครับผม <laughs> เป็น skin ใหม่เนาะ ราคา 200 บาทนะครับผม ไม่แพงมากนะ แล้วดู texture ดิ มันมีหนามออกมาจากขาจากแขนด้วยครับผม เวลาแปลงร่างอ่ะ คือบอกเลยว่า skin นี้ 200 บาท คุ้มแน่นอนนะผม ควรซื้อกันมากๆเลยนะ ผมว่าในอนาคตหรือไม่ก็อีกไม่นาน skin นี้อาจจะเป็น skin ที่ทุกคนซื้อนะครับผม แบบว่าคือมันคุ้มอ่ะ ดูดิ 200 บาทอ่ะ คือ ulti ก็เท่ ดาบก็เท่เดี๋ยวให้ดูดาบ เนี่ยผมดูดาบนะ นี่โอ้โหอ๋อโอเคงั้นดูชุดอื่นไปก่อน เนี่ยส่วนชุด คือแบบโอ้โห แบบลายเกาะคือแบบเป็นลายแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นลายยักษ์ครับผม หัวนี่คือแบบเหมือนในแบบไอรอนแมนมาก <laughs> ไม่เหมือนหรอก แต่แบบมันเป็นหุ่นยนต์อะไรสักอย่างนะผมนี่คือแบบคุ้มมากๆอ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปรับชมเกมกันเลยดีกว่านะผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม ก็อยู่กันเป็นครอบครัว SPATTIEZ นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับผม ผมก็ถ้ามีเวลาจะทำคลิปให้ลงให้ดูนะครับ ทุกคน โอเคครับไปรับชมคลิปกันเลย คนใหญ่คนโตทั้ง3ท่านนะครับผม พลอากาศเอฟฟูฟูพลเอกประวุฒิพลเอกประยวยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าพวกเขาจะจุกเด็ดเผ็ดมันกันแค่ไหนครับผมวู้ฮู้อากาศเย็นใช้ได้นะเนี่ยมาแล้วก็ไม่พูดมากครับผมซัดเลย ไม่ต้องพงไม่ต้องพังอะไรทั้งนั้นแหละจุ่มเครื่อง <laughs> วู้วู้ฮู้พลเอกฟูฟูแตกไปหนึ่ง สวยงามจริงๆ <laughs> ได้ตายดินด้วย กูบอกเลยว่างานนี้เด็ด เด็ดมากๆ เอาเลือดมานี่ ไหนใครฮิว เอ้า what the fuck มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ ได้สองคนว่ะวู้ฮู้เขาเล่นอะไรกับของเขาวันหน้า ก็ลงใต้ดินไปก่อนแล้วกันนะ ฮือสะใจจริงๆพลเอกประวยกูโดนละ พลเอกฟูฟู ก็เฝ้าดิครับได้สองคนเลยนะรออะไร เขาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้อะ ผมมีอันตินะผมมีอันตินะ <laughs> เฮ้ยมีคนลงไป ก็แขวนดิ เพราะว่าเขาตกเฟส2แล้วไง <laughs> คนนี้ยังก่อนเขามีแทงหลัง บอกเลยว่ามันมากๆนะครับมีตีของตก มีรูน เพราะว่าเขาไม่มีเวลาไปแกะรูนหรอกนะ ไฟฉายก็จะสลายแล้ว ตรงนี้เลือด หูหูอร่อยอร่อยเขาดึงกันแล้วว่ะ เอามาดี เอี่ยงวะ คือเขาจะฮิวเสร็จอยู่แล้วหรือเปล่าหรือเขาไม่เห็นว่าผมไอ้นี่ งงว่ะกูงงกับมึงว่ะ พลเอกประวยน่ะ กูเจอ กูเจอไอ้ตัวนี้แหละตัวดีเลย ตัวดีเลยที่ทำให้ประเทศเรา อยู่อย่าง วิเศษ <laughs> กูไม่ได้โมลีแล้วว่ะ อาจจะได้โมลีอยู่นะเดี๋ยวผมปล่อยให้เขาช่วยกันดีกว่า เขาเล่นกันแบบเนี้ย ผมปล่อยให้เขาช่วยกันนะขอร้องไปช่วยนะขอร้องอยากโมลิโชว์ เร็วผมอยากโมลิท่านจริงๆนะครับ สวย ผมจะโมลิทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ไปช่วยนะ เขาเข้าตู้อ่ะเขามีทางหลังอ่ะ เขากดตายากสวน มานี่มา อุ้ยไม่ได้ว่ะหักเยอะเกิน อีกคนนึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยหาไม่เจอว่ะช่างมัน อีกคนนึงอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเอาคนนี้ก่อนนะ อุ้ย เอาวิ่งอะไรของเขาวะหน้า สวย เอ้าเขาไปไหนอะ ไปไหนวะ <laughs> อุ้ยไม่ทันว่ะ yes space <laughs> สะใจจริงๆ เอาไปที่โล่งๆสิ ทุกคนเดี๋ยวเรามา โมลิท่านดีกว่า สะใจเว้ย นี่ไง ไอ้บอลทำให้ประเทศชาติวิเศษวิโส <laughs> ที่ไหนเนี่ยอีกคนนึงอะเอาอีกคนนึงก่อน อีกคนนึงไปไหนอะเอ้า คานไปไหนไม่รู้ ทุกคนช่วยผมหาหน่อย <laughs> อีกคนนึงอะ ขอร้อง โอ้โหจะเนียนทำไมอะคือเกมมันจบแล้วอะขอร้อง เอ้า ออกเกมเฉยกูจะโมลิซะหน่อย โอ้ ในที่สุดก็เจอจนได้นะไอตัวดี ทุกคนมาดูจุดเกิดโทเทมนะว่าเกมนี้มันทุเรศขนาดไหน ทุกคนดูเครื่องปั่นไฟนะ นี่ครับเครื่องปั่นไฟ นี่คือโทเทมไฟครับที่มันเกิดโอ้โหเกมทุเรศสัสๆดบดน Dead by daylight นะครับผมจำชื่อเกมเอาไว้ดีๆนะ โทเทมไฟเกิดตรงเครื่องนะครับผม ไปเล่นกับ นะ <laughs> ถึงกับชักปลั๊ก
อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตถ้าได้จับ คนจะจี๊ดจี๊ดข้างใน